สวัสดีค่ะ หน้าสดอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเป็น Aiwa แกะลองนะคะ สิ่งที่จะมาแกะลองในวันนี้นะคะ ก็คือ Sephora นี่เองนะคะ ตัวนี้เป็น cushion นะคะ ชื่อว่า Sephora Wonderful Cushion นะคะ ตัวนี้ที่ว่าได้มาเป็นสี Cream เบอร์ 20 นะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัว รองพื้นนะคะของ Sephora นะว่าใช้เป็นเบอร์ 26 ว่าเคยไปลองที่ร้านรองพื้นนะ ก็เอามาทาที่หน้าเนี่ยสี 29 เนี่ยคือสีดีเลย แต่พอใช้ไปรู้สึกว่าหน้าหมอง drop ประมาณนั้นก็เลยกลับไปซื้อใหม่ด้วยความชอบมากนะ ก็เลยไปซื้อ 26 มาใช้นะคะ ทีนี้ตัวเนี้ยมันออกมาเป็นเบอร์ 14 20 25 30 33 35 อะไรไม่รู้สักอย่างมีประมาณ 6 สีนะคะ แล้ววาก็มั่นใจว่าวาต้องใช้ประมาณ 25 แน่ๆนะคะ ทีนี้พอไปถึงที่ Sephora นะคะ เขาก็บอกว่าพี่คะหนูใช้หมดทุกรุ่นแล้วค่ะของ Sephora มัน drop ระหว่างวันนะคะ แนะนำไม่ใช้เบอร์ 20 ไปเลยเพราะว่ามันออกเหลืองสุด คือวาบอกว่าวาอยากได้ประมาณเหลือง แต่ละจะเอา25 แล้วเขาบอกว่า 20 ค่ะพี่ เพราะว่ามัน drop เชื่อหนู หนูใช้หมดทุกรุ่นแล้ว ก็เลยเชื่อจริงๆคือสีผิววาเนี่ยมันก็ไม่ควรจะใช้ 20อะรู้สึกอย่างนั้นนะ แต่พอเอามาลองแล้วนะคะ มันก็ใช้พอได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าอยากได้ประมาณ 25 มากกว่า แต่ก็ไม่ขาวเกินนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันก่อน อันนี้ว่าใช้ตลับอาจจะเยินนิดนึงนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ เปิดมาก็จะมีกระจกด้านบนและด้านในก็จะเป็นพับนะคะ พับก็เหมือนยี่ห้ออื่นทั่วไป แต่จะมีความหนานุ่มประมาณนึงแบบบางยี่ห้อจะไม่ได้หนานุ่มขนาดนี้นะคะ แต่ก็เป็นเหมือนพวก cushion ทั่วๆไปเลยนะคะ ก็เป็นของ Sephora อย่างนี้นะคะ เปิดออกมานะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีฟองน้ำที่แบบ มีน้ำอยู่ข้างในประมาณนึงเหมือนกัน มันติดออกมาประมาณนึงเหมือนกันนี่นะคะ จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างที่จะขาวเห็นไหม แต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวมัน drop ค่ะพี่เราก็เลยแบบ อ่ะโอเค ก็ได้ แต่คิดว่า25น่าจะโอนะ แต่อ่ะเอาเถอะเดี๋ยวเราก็จะ ทำให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะสำหรับเบอร์ 20 Cream นะคะ ของว่าสีผิวประมาณ NC 35 นะคะ ถ้าใครอยากจะเทียบนะคะ ก็จะใช้เป็นแบบ Bobbi Brown สีเบอร์ 4.5 อะไรประมาณนั้นนะ ชอบมีคนมาถามเหมือนกันอาจจะแบบสีผิวเหมือนกัน เราจะซื้อสีอะไรดีนะคะอ่ะเริ่มเลยนะ ก็แตะออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ แตะลงมาที่ผิวนะคะ เห็นไหม นี่จะเห็นได้ว่าสีมันก็กลืนอยู่นะ ไม่ได้แบบว่าโดดขาวออกมาเหมือนกับอีพวกที่แบบสีขาวขาวเกินไปนะคะ แล้วพอมัน drop อีกด้วยมันก็จะพอดีอย่างที่เขาว่านั่นแหละ ที่ว่าลองใช้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเลยนะว่าตัวเองหน้าวอก ในเรื่องของการปกปิดถือว่าปกปิดค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าไอ้พวกรอยต่างๆที่มีอยู่เนี่ยมันก็ สามารถปิดได้ แต่ก็ไม่ได้ปิดแบบสนิทเหมือนรองพื้นกริบขนาดนั้น แต่ถือว่าเป็น cushion ที่มีเนื้อ ค่อนข้างที่จะปกปิดพอสมควรเหมือนกัน อันนี้คือทาลูกๆให้ดู จะเห็นว่ามันก็เริ่มขาวนิดนึงแล้วเห็นไหม นี่นะคะ ก็จะดูมีผิวที่สุขภาพดีกว่าด้านที่ไม่ได้ทา นิดนึงนะคะ ดูในจุด ที่เป็นรอยเส้นเลือดของวาก็ค่อนข้างที่จะปกปิดได้ดีนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันที่ด้านนี้นะคะ เห็นรอยแดงๆตรงนี้นะคะ จมูก เป็นยังไงบ้าง ถือว่าปกปิดที่แบบว่าใช้ได้นะคะ อยู่ในระดับที่แบบ ปกปิด พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ คือเรียกว่าดีในระดับ cushion เลยอะเพราะว่าแบบ cushion บางทีมันจะชอบบางๆ แล้วก็แบบทำให้ผิว ดูแบบใสๆ แต่ว่าแบบบางทีอาจจะไม่ค่อยปกปิด แต่ตัวนี้ถือว่าปกปิด ว่าชอบ ในเรื่องของสีอาจจะมึนงง ถ้าไม่มีใครแนะนำนี่คือล่อดำมาแน่นอนหน้าหมองแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบให้ได้สีพอดีผิวอะไรเงี้ย แล้วก็ไปไฮไลท์เอาก็ถือว่ายังโอเคนะ ถ้าใครซื้อเข้มมาแล้วนะคะ แต่ของวานี่คือแบบ ถือว่าดูหน้าผ่องนะคะ แต่ก็อยากได้25มากกว่าอยู่ดี แต่ก็คงไม่ซื้อใหม่นะ อันนี้ก็ใช้สีนี้ถือว่าโอเคแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลองแต่งหน้าให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้านะคะด้วย Sephora Cushion ตัวนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคือหน้าวาเนี่ยก็คือแค่เติมคิ้วตาปากเฉยๆนะคะ ยังไม่ได้ลงแป้งอะไรเลยนะ ก็คือใช้ตัวนี้เดียวๆเลย แล้วก็ยังไม่ได้ปัดแก้มไม่ได้ไฮไลท์ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือจะมาให้ดู หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ว่าจะรู้สึกว่าหน้ามันจะหนึบๆนิดนึงอะ่ะ คือมันจะเห็นว่ามันจะดูเงาๆนะคะ นี่ซึ่งการใช้ cushion ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ลงแป้งกันนะ แต่ว่าบ้านเรามันเป็นเมืองร้อนนะ มันก็แบบไม่ลงแป้งไม่ได้อะคือหน้ามันก็จะดูเยิ้มๆ ดูเหมือนคนหน้ามันอะไรประมาณนี้ คือดูอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่นะ แต่ว่าเราจะรู้สึกเลยว่าถ้าเราจับหน้าหน้าจะหนึบๆเหมือนคล้ายๆกับเหงื่อออกอะไรประมาณนี้นะคะ วาก็เลยจะรู้สึกว่าเราควรที่จะเติมแป้งนิดนึงนะคะ ตอนนี้วามีความรู้สึกว่าเราอาจจะต้องลงพวก แป้งฝุ่นหรือว่าแป้งอะไรแบบทับไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นแป้งฝุ่นนะคะ ลงแบบว่าเพิ่ม ให้มันดูแบบว่าไม่ เหนอะไม่หนึบผิวอะ นิดนึง นั่นแหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็น cushion ที่โอเคตัวหนึ่งแล้วก็เป็น cushion ที่เหมาะกับสาวผิวคล้ำเพราะว่ามีสีให้เลือกนะคะ ซึ่งส่วนตัววาเนี่ยใช้เป็นเบอร์ 20 ว่ามันขาวไปนิดนึง แต่ก็ ไม่ได้ถึงกับแย่มากนะคะ อาจจะต้องใช้เป็นเบอร์ 25 แต่ว่าเขาก็บอกแล้วนะคะว่ามันจะ drop ซึ่งถ้าเวลาผ่านไปเย็นๆบ่ายๆวาก็รู้สึกว่าหน้าวาไม่ได้รู้สึกลอยอาจคือ drop จริงแล้วแบบว่า แต่ไม่ได้ drop เยอะอะไรประมาณนั้น ไม่ได้รู้สึกว่าหน้าหมองนะคะ แต่ว่าวาก็ใช้สีเกินขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ คือ 20 ถ้ายังไงใครที่แบบอยากลองใช้นะคะ ก็แนะนำให้เผื่อขาวไว้อีกสัก step หนึ่งประมาณนั้นนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะกับการลองใช้เจ้าตัวนี้ Sephora Wonderful Cushion นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนน่าจะพอได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงมีอะไรมาแกะลองอีกก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe มาด้วยนะคะ จะได้เห็นคลิปใหม่ก่อนใครค่ะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ